สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Bitcoin กันดีกว่านะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไร แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยเรามา recap กันสั้นๆกันละกันว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกใบนี้นะครับจุดเด่นของ Bitcoin เนี่ยนะครับผมก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของระบบมันจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยนะครับผมสามารถช่วยกันรัน Bitcoin ได้ และนั่นเป็นจุดแข็งที่ทำให้ไม่มีใครเนี่ยแฮ็ก Bitcoin ได้นั่นเอง และนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผู้สร้าง Bitcoin เนี่ยก็ยังใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้ตัวจริงว่าเขาคือใครกันแน่ แล้วก็ไม่เคยเปิดเผยตัวตนออกมาเลย เป็นบุคคลปริศนาสุดๆนะครับผมและนั่นนะครับทำให้ Bitcoin เองเนี่ยดูจะเป็นศูนย์กลางของความเชื่อเกี่ยวกับระบบการเงินยุคใหม่ที่ไร้ศูนย์กลางนะครับไร้ตัวกลางไร้ศูนย์กลางทั้งหมดเลย แม้แต่คนสร้างเองก็ยังไม่เปิดเผยตัวออกมา ต่างจากเหรียญอื่นๆ ที่มีการเปิดเผยคนสร้างออกมา เปิดเผยนู่นเปิดเผยนี่ออกมา อันนี้คือไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าของมันจริงๆ ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของนะครับ Bitcoin เนี่ยได้ออกมาครั้งแรกในช่วงปี 2009 นะครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้เติบโตมาเยอะมากๆ ถูกไหมจาก Bitcoin หนึ่งเนี่ยไม่ถึง1ดอลลาร์ด้วยซ้ำอ่ะขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่2ล้านกว่าบาทต่อ1 Bitcoin เลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะลงมาแล้วนะครับผมแต่โอเคเอาเป็นว่าเรื่องตลาดอะไรพวกนี้เราไม่ต้องพูดถึงกันตอนนี้ทุกคนคงพอจะเข้าใจภาพกันแล้วแหละว่า Bitcoin เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นเงินดิจิตอลที่จะไม่มีรัฐบาลไหนเข้ามาแทรกแซงมันได้ แต่เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้มัน beyond เรื่องนี้ขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับเพราะล่าสุดนี้เองเนี่ยแม้ว่าเราจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าคนที่สร้าง Bitcoin เนี่ยคือบุคคลปริศนาที่ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะแต่ดูเหมือนว่ามีคนเนี่ยจะเอาความคิดนี้ไปอัปเกรดนะครับกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดที่มีคนเห็นด้วยกันเป็นกลุ่มจำนวนคนจำนวนหนึ่งเลย นั่นก็คือซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยเป็นพระเจ้าครับพระเจ้าเนี่ยจำแลงตัวมานี่คือปัญญาของพระเจ้า พระเจ้าต้องการจะให้มนุษย์เนี่ยมีเงินที่ไม่มีขั้วอำนาจไหนหรือไม่มีใครเข้ามาครอบงำมันได้ นี่คือนวัตกรรมที่พระเจ้าสร้างมาเพื่อช่วยมนุษย์ และไอเดียนี้เนี่ยนะครับทุกคนมันมีคนเชื่อกันเยอะเลยนะครับเพราะแน่นอนล่ะด้วยความที่ซาโตชิ นากาโมโตะเป็นตัวตนปริศนาไงไม่ได้สามารถไปจับต้องได้อะเพราะฉะนั้นเองมันก็เข้าไปในโซนของความเชื่อที่เหนือความเป็นจริงได้ ไม่ยากนักแตกต่างจากในกรณีอื่นๆที่แบบโอเคคนนี้สร้างอ่ะโอเคมึงไม่ใช่พระเจ้าแล้วมึงคนแน่ๆแต่อันเนี้ยโอเคเราไม่รู้ว่าใครสร้างไงเป็นปริศนาคนก็เลยตีความไปว่าเฮ้ยต้องเป็นพระเจ้าแอบมาช่วยมนุษย์แน่ๆเลยเพราะว่านี่แหละโลกกำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่เงินที่ไม่ถูกแทรกแซงเงินที่ไม่ถูกปั่นค่าเงินเราจะได้ใช้เงินที่เป็นเงินอย่างเท่าเทียมอย่างแท้จริงนู่นนี่นั่นว่ากันมาเหตุผลร้อยแปดพันอย่างนะครับจนกระทั่งมีคนเขียนเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเลยแล้วก็ขายได้จริงๆด้วยนอกจากจะเป็นหนังสือเรื่องนี้นะครับผม ก็ยังมีงานชุมนุมกันนะครับที่จะเป็นงานขอบคุณพระเจ้าสำหรับ Bitcoin จัดขึ้นในทุกๆปีก็จะมีคนที่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยไปรวมตัวกันแล้วก็พูดคุยเรื่อง Bitcoin แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้าง Bitcoin มาหลายๆคนอาจจะบอกว่าเรื่องนี้เหลวไหลนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงนะตราบเท่าที่เรายังไม่รู้ว่าซาโตชินากาโมโตะเป็นใครเนี่ยนะครับเราก็คงไม่สามารถพิสูจน์เรื่องราวนี้ได้แต่เอาเป็นว่าโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นจริงๆว่าโอ๊ยพระเจ้าจำแลงกายมาเป็นมนุษย์มาสร้างเนี่ยมันคงเกิดขึ้นได้ยากมากๆแหละแต่ก็จะไม่ขอไปลบหลู่ความเชื่อของใครก็แล้วกันนะครับตัวผมเองเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าเราก็เชื่อว่าซาโตชินากาโมโตะเนี่ยก็คงเป็นคนคนนึงเนี่ยแหละมีตัวตนอยู่จริงๆนั่นแหละไม่ใช่พระเจ้าจำแลงกายออกมาหรอกแต่ใครจะเชื่อว่าเป็นพระเจ้าก็ได้นะครับไม่ผิดเหมือนกันเพราะว่าตราบเท่าที่พิสูจน์ไม่ได้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมที่นี่เองเนี่ยนะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องราวนี้ดีกว่าว่าทำไมเนี่ยจู่ๆมันถึงมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นมาได้ล่ะทุกคนทำไมจู่ๆเราถึงคิดว่าคนสร้าง Bitcoin เนี่ยต้องเป็นพระเจ้านะครับแบบมันดูล้ำเกินปัญญามนุษย์ไปยังไงอย่างนั้นหรอจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ล้ำเกินปัญญามนุษย์อะไรไปหรอกนะครับเพราะว่า Bitcoin เองอ่ะไม่ใช่โปรเจกต์คริปโตเคอเรนซีแรกของโลกมันมีมาก่อนหน้านี้เต็มไปหมดแล้วแต่แค่มันไม่ได้ success เหมือนกับ Bitcoin เท่านั้นเองมันไม่ได้สำเร็จเท่า Bitcoin Bitcoin เนี่ยเป็นตัวแรกที่แบบสำเร็จสุดๆแบบเปี้ยงป้างป้งปังออกมาแบบนี้เลยนะครับมันก็เลยโดดเด่นอยู่อันเดียวแล้วหลายๆคนก็เข้าใจว่า Bitcoin เนี่ยเป็นคริปโตเคอเรนซีอันแรกแต่จริงๆไม่ใช่เพราะฉะนั้นโอกาสที่พระเจ้าจะเป็นคนสร้างเนี่ยก็อาจจะลดลงไปอีกเยอะเลยนะครับจากเรื่องราวตรงนี้ที่ทุกคนเพิ่งได้รู้กันไปแต่โอเคนะครับผมความเชื่อที่ว่าไอคนจะมาเชื่อว่า Bitcoin สร้างโดยพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้เกินจริงอะไรเพราะว่ามันดูเหมือนจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมเรื่องนี้เองเนี่ยได้ถูกวิเคราะห์มาโดยตัวของศาสตราจารย์โจเซฟเลคอกที่เป็นศาสตราจารย์ด้านศาสนาของมหาวิทยาลัยเท็กซัสเขาได้บอกขึ้นมาว่าการที่คนเนี่ยจู่ๆมาเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเป็นผลงานของพระเจ้าเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยมันดูจะเป็นโอกาสใหม่ของการลงทุนถูกไหมเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรวยได้นะแบบโอ๊ยจู่ๆเราจะจับกับ wave ลูกใหม่อันเนี้ยระบบการเงินยุคใหม่แล้วเราจะเติบโตไปพร้อมกับมันแล้ว Bitcoin เองก็มีราคาที่ก้าวกระโดดมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเองอ่ะมันก็ดูจะเป็นสิ่งของแห่งความหวังนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยเศรษฐกิจก็ตกต่ำอยู่แล้วแล้วยิ่งณปัจจุบันนี้ก็ยิ่งตกต่ำลงไปเรื่อยๆเลยถูกไหมไม่ว่าจะจากปัญหาโควิดหรือสงครามหรืออะไรก็ตามแต่ปัญหาที่มันสั่งสมกันมาตั้งนานแล้ววิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันก่อตัวมานานแล้วนะครับเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ Great Depression นะครับก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยแย่มากๆเลยอัตราคนตกงานสูงมากๆแล้วมันเนี่ยกินเวลายาวนานมากๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีการกลับตัวของเศรษฐกิจนะครับผมมีการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจรอบใหม่ขึ้นมาครับก็มีผู้คนเนี่ยร่ำรวยขึ้นมากันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะจากแย่ๆแย่ๆอยู่อ่ะมันเหมือนเปลี่ยนหัวกลับอ่ะแล้วก็พุ่งเลยถูกปะมันก็มีคนนะร่ำรวยมากๆแล้วก็คิดว่านี่ต้องเป็นฝีมือของพระเจ้าแน่ๆที่มาช่วยพวกเขา พระเจ้าเนี่ยช่วยเราจริงๆนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำคนเรามันหาที่ยึดเหนี่ยวทางใจไงคนเรามันต้องการความหวังในชีวิตอะแล้วพอมันขึ้นมาเราก็พยายามจะหาเหตุผลจากมันซึ่งจะรู้เหตุผลจริงหรือไม่รู้เหตุผลจริงอะบางทีเราก็ make up เหตุผลขึ้นมาคิดว่าเป็นแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นนะครับก็เลยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะอันนี้คืออธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์หลักวิชาการนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาครั้งแรกแต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายๆครั้งในประวัติศาสตร์เลยด้วยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับลัทธิบูชา Bitcoin นะครับคิดว่า Bitcoin เนี่ยถูกสร้างโดยพระเจ้าทุกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์บอกมากันได้เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยใครจะเชื่อยังไงผมก็ไม่ไปลบหลู่ความเชื่อของใครนะครับแล้วแต่เลยนะครับผมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเชื่อตามใจของเราได้นะไม่ต้องมาฟังใครหรอกก็เชื่อตามที่ตัวเองเชื่อนั่นแหละเชื่ออะไรไปถ้ามันดีกับชีวิตก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเอาที่สบายใจแล้วกันเนาะยังไงในวันนี้ก็คงหมดเวลาลงแล้วนะครับก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ